ในฝั่งของ บริษัทเองเรามองว่าเราเป็นหุ้นส่วนเราเป็น partner ในการที่จะลด operation ความยากในการจัดการเรื่องของคน เริ่มจากการที่เรามี community นักศึกษามาก่อนนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องของฝึกงานนะคะแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องๆ แล้วก็พบว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยคือเขามีปัญหาในเรื่องของการเงินที่จะต้องใช้จ่ายในในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าการที่น้องๆเขาสามารถที่จะเอาเวลาหลังจากเลิกเรียนหรือว่างจากการเรียนอย่างเงี้ยค่ะมาทำงานพาร์ทไทม์ได้เพื่อหารายได้เสริม มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เรามองว่าเราจะลอง feed งานที่เป็นกลุ่มในในส่วนของพาร์ทไทม์อะเข้าไปให้กับคนที่อยู่ใน community เราลองดูว่าเอ้ยเขาอยากที่จะมีความต้องการในการทำงานจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วปรากฏว่าพอลอง ส่งงานเข้าไปปุ๊บ คือได้รับกระแสตอบรับดีมาก คือ น้องเนี่ยสมัครงานกันจนแบบเต็มอัตราภายในแบบ ยี่สิบ นาที จากกระบวนการเดิมอ่าที่ ทุกอย่างเลยใช้ Excel ในการจดข้อมูล feed งานลง ไลน์ Facebook Group อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพื่อนชวนเพื่อนอะไรพวกนี้ทุกอย่างเป็น manual หมด แต่นั่นมันก็จะมีปัญหาอยู่ที่ความสามารถในการ operation มันจะค่อนข้างต่ำแล้วต้องใช้คนเยอะ เราอะใช้วิธีการ test โมเดลนี้ตลอดระยะระยะเวลา หนึ่ง ปี เพื่อดูว่ากระบวนการตรงไหนที่มันเสียเวลา แล้วก็ควรที่จะต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ แล้วพอ หนึ่ง ปีนั้นอะเราเจอแล้วว่าการที่เราอะจะสามารถเอาแพลตฟอร์มเข้ามาช่วยในการ matching หรือ acquire คนเก็บข้อมูล เก็บ Data หรือว่าเอามาข้อมูลในการมาช่วยในการ matching ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราอะสามารถที่จะสเกลได้ เราก็ค่อยพัฒนาแพลตฟอร์มหลังจากนั้น ซึ่งตัว mobile app อะมันก็เป็นเหมือนดูแล้วว่า journey ของของคนใช้อะค่ะ เด็กๆอย่างเงี้ยเออเขาอยู่กับมือถือนะเขาอยู่กับโซเชียลนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เลยทำเลือกที่จะทำเป็น mobile platform ขึ้นมาสำหรับฝั่งคนหางาน ส่วนในฝั่งของนายจ้างเองนะคะ ก็ใช้เป็นเว็บไซต์เข้ามา กลุ่มน้องๆที่เข้ามาอยู่ในระบบตอนนี้มีประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน นะคะบวกบวกส่วนฝั่งบริษัทเนี่ยก็มีมากกว่า สามร้อย แห่ง กลุ่มเด็กเนี่ยแน่นอนอย่างแรกก็คือสะดวกสบายขึ้น จากเดิม เดินอยากทำงานที่ไหนต้องเขียนใบสมัครสัมภาษณ์ interview หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะถ้าไม่ได้เดินไปที่ใหม่ แต่อันนี้คือเป็นการที่ฝากโปรไฟล์ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็เลือกสมัครงานได้อย่างอิสระ เพราะว่าเราเน้นคอนเซปต์ที่เป็น on demand คือว่างวันนี้เฉพาะกะนี้ก็เลือกลงเฉพาะในวันที่ตัวเองว่างได้นะคะ แล้วก็ในทุกๆงานที่เขาได้ไปเนี่ย มันก็จะมีการเก็บ record ให้อัตโนมัติเลยว่าเขาเคยทำงานกับบริษัทนี้นะ ตำแหน่งนี้นะ ประสบการณ์กี่วันกี่ชั่วโมง แล้วก็ค่อยๆ up เป็นเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะแสดงถึงความแบบ expert ของเขาในการที่เขาแบบรับงานขึ้นไปเรื่อยๆ ในส่วนของนายจ้างนะคะ ก็ มองง่ายๆว่าเหมือนตัดความยุ่งยากวุ่นวายในในเรื่องของการ operation ออกไปเลย ทั้งเอกสารเบิกจ่ายนะคะ หาคนคัดคนนะคะ แล้วก็ติดตามการไปทำงานประเมินการทำงานของน้อง ทุกอย่างก็ทำผ่านระบบของเราได้เลย ในฝั่งของคนทำงานเนี่ยคือเราอะวางว่าตัวเราเองอะอยากจะเป็นเหมือน ที่หนึ่งในใจของเวลาที่เฮ้ยสมมติเด็กอยากจะทำเริ่มทำงานก้าวเข้าสู่โลกแห่งการทำงาน ตั้งแต่เขายังอยู่ในรั้วมหาลัยฝากโปรไฟล์ไว้กับเราเลย แล้วก็เก็บประวัติไปเรื่อยๆนะคะ เรียนจบเขามีพอร์ตที่แบบ มั่นใจได้แน่นอนว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ทำจริง มีหลังจากจบงานมันจะมีการให้เรตติ้งจากฝั่งบริษัทด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอร์ตที่น้องได้จากการทำงานอ่ะคือเอาไปยื่นที่ไหนอ่ะรับรองได้ว่าบริษัทเนี่ยก็ต้องเห็นแล้วว่าเฮ้ยมัน มันเป็นการทำงานที่เกิดขึ้นจริงนะแล้ว feedback เป็นยังไง ในฝั่งของ บริษัทเองเรามองว่าเราเป็นหุ้นส่วนเราเป็น partner ในการที่จะลด operation ความยากในการจัดการเรื่องของคนนะคะให้มาไว้อยู่กับเรา ยิ่งในช่วงโควิดหรือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเห็นได้ชัดมากว่าการที่ฝั่งบริษัทหรือนายจ้างเองเขามีพนักงานประจำเยอะๆแล้วเขาเสีย fixed cost และด้วยความที่ไม่แน่นอนทุกอย่างแล้วต้องแบบ lay off หรือใดๆพวกเนี้ยมันก็กระทบกับกับธุรกิจ ซึ่ง ลูกค้าหลายๆเจ้าก็ปรับเพิ่ม การทำงานหรือการจ้างงานในส่วนของพาร์ทไทม์สัญญาจ้างให้มันมากขึ้น เพื่อเพิ่มลดจำนวนคนได้ตามความต้องการที่เนื้องานมีจริงๆ ก็สำหรับคนที่กำลังทำอยู่แล้วกันนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเจอปัญหาหนักๆเหมือนๆกันในช่วงที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นเรื่องของความต่อเนื่องค่ะ คือเหมือนกระโดดลงมาทำแล้วสตาร์ทแล้วอ่ะมันเหมือนเราเรามีลูกแล้วเราก็ต้องเลี้ยงมันไปเรื่อยๆให้ให้มันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าระหว่างทางมันจะเจอปัญหาแบบเยอะมากอะไรเงี้ยค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ